ครับในคลิปนี้จะขออธิบายมอเตอร์ AC ชนิดต่างๆนะครับ มอเตอร์ AC ที่เราพบกันทั่วไปก็จะมีอยู่ 2 ชนิดนะครับ ก็คือมอเตอร์ที่เป็น AC ชนิดเหนี่ยวนำนะครับ หรือ Induction Motor แล้วก็มอเตอร์ชนิด Synchronous นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า Synchronous Motor นะครับทั้งสองชนิดนี้นะครับ ก็จะมีการใช้โรเตอร์ที่แตกต่างกันนะครับ เราลองมาดูโรเตอร์ของมอเตอร์ AC นะครับว่ามีแบบใดบ้างนะครับ ก็จะมี 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือโรเตอร์แบบแม่เหล็กถาวรก็คือตัวโรเตอร์นั้นทำด้วยแม่เหล็กถาวรนะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ ตรงกลางก็คือโรเตอร์แล้วก็ต่อกับแกนนะครับแม่เหล็กที่ใช้ก็คือแม่เหล็กถาวรนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือโรเตอร์แบบแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ electromagnet นะครับ อย่างเช่น รูปนี้นะครับที่เป็นกรงกระรอกนี้นะครับ ก็คือโรเตอร์แบบแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็แบ่งได้อีก 2 ชนิดนะครับ คือโรเตอร์แบบกรงกระรอกกับโรเตอร์ชนิดพันด้วยขดลวดก็คือรูปนี้นะครับ โรเตอร์แบบกรงกระรอกเนี่ยก็รูปร่างมันจะคล้ายกับกรงที่ใช้เลี้ยงหนูเลี้ยงกระรอกนะครับ ก็คือมันจะมี conductor bar นะครับ ก็คือซี่ตัวนำหรือว่าแท่งตัวนำนะครับ ต่ออยู่กับด้านวงนะครับ วงที่เป็นส่วนท้ายนะครับภาษาอังกฤษใช้ว่า end link นะครับ ก็คือวงเชื่อมแท่งตัวนำหรือวงเชื่อมซี่ตัวนำนะครับ ทางด้านปลายทั้งสองนี้นะครับกรงกระรอกนี้เมื่อสนามแม่เหล็กทางด้านสเตเตอร์มันหมุนเนี่ยนะครับ มันจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลที่ซี่ตัวนำหรือแท่งตัวนำขึ้นนะครับ เมื่อมีกระแสไหลที่ซี่นะครับ มันก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กรอบซี่ตัวนำนี้นะครับ สนามแม่เหล็กนี้มันจะไปทำปฏิกิริยาดูดกับสเตเตอร์นะครับ ดูดแล้วก็ผลักกับสเตเตอร์นะครับทำให้โรเตอร์นั้นหมุนนะครับ โรเตอร์อีกชนิดหนึ่งก็คือ wound rotor นะครับ หรือ slip ring rotor นะครับ แปลเป็นไทยว่าโรเตอร์ชนิดพันด้วยขดลวดนะครับ หรือโรเตอร์แบบมีวงแหวนลื่นนะครับ วงแหวนลื่นคือวงนี้นะครับ ในที่นี้มี 3 วงนะครับ ตัวที่มาสัมผัสกับวงแหวนลื่นก็คือตัวแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้กระแสไฟฟ้ามันไหลออกจากขั้วนะครับ หรือว่า ความต้านทานที่เราจะต่ออยู่ด้านนอกเนี่ยครับเราก็ต่อผ่าน แปลงถ่านตัวนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะป้อนไฟเข้ามาที่ขดลวดนะครับเพื่อสร้างสนามแม่เหล็กเนี่ยเราก็ป้อนผ่านแปลงถ่านเข้ามายัง slip ring นะครับตัว slip ring นี่ก็ต่อกับขดลวดนะครับ รวมกันเป็นโรเตอร์นะครับ ครับ ในคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เท่านี้ก่อนครับ